ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็หายไป สองสาม วันนะครับเนี่ยก็ ไปทำภารกิจอย่างอื่นนะครับ ก็ไม่ได้ลงมาลงคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็ว่างๆมาจะมาลงให้สักสองคลิปนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เด่นล่างเนาะ เราก็ต้องไปเด่นล่างก่อนนะครับ เด่นล่างสูตรที่เข้าดีงวดที่แล้วนะครับ ก็งวดนี้ก็น่าจะเข้าต่อนะครับ น่าจะเข้าต่อ ของวดนี้ เอาเด่นสามตัวมาหนึ่งตัวก่อนนะครับ สำหรับเด่นล่างเนาะ ก็มาดูกันเลยนะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวช่องแอดจะติดแดงเนาะ คำเตือนนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องแอดchaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็งวดที่แล้วใครได้บ้างนะใครได้ก็ดีใจด้วยเนาะ ดีใจกับ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ แอดก็จะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออกห้าแปดเนาะ ห้าแปดนะครับ อันที่หนึ่งทับ สิบสอง ทับหกสิบแปดนะครับ หกสิบแปด ก่อน เด่น ล่างครับ สามตัว มา หนึ่งตัว เข้ามาแล้วห้างวดติดครับแอดทำสีไว้ก็ห้างวดติดเนาะ ห้างวดติดนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ งวดที่ออกเริ่มงวดแรกนะครับ ห้า สี่ สามนะครับ งวดแรกเนาะ ก็ออกไปที่นะครับ ห้าแปดนะครับ ก็เข้าไปที่เลขห้านะครับ เข้าไปที่เลขห้าในตำแหน่ง สิบล่างนะครับ สิบล่าง ต่อมางวดถัดไปนะครับ สูตรนี้นะครับทำได้ แปด เจ็ด หก นะครับ ก็มาดูผลที่ออกนะครับ เจ็ด เจ็ด นะครับ ก็เข้าไปที่เลขเจ็ดเนาะ เข้าไปที่เจ็ด วันนี้มาทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับวันนี้เนาะ งวดถัดไปนะครับ สูตรนี้นะครับ ทำได้ หนึ่ง ศูนย์ เก้า นะครับ ก็ออกนะครับ หก หนึ่ง นะครับ หก หนึ่ง นะครับ ก็เข้าไปที่เลขหนึ่งนะครับ ในตำแหน่งหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่าง งวดถัดไปนะครับ สูตรนี้ครับ ทำได้ เก้า แปด เจ็ด นะครับ ออกนะครับ ยี่แปด เจ็ด นะครับ วันนี้ก็มาทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับ มาทั้งสิบทั้งหน่วย เข้าไปที่แปด เจ็ด นะครับ แปด เจ็ด ก็งวดที่แล้วนะครับ สูตรนี้นะครับ ทำได้ เจ็ด หก ก็ห้านะครับ ก็มาดูผลที่ออกนะครับ สาม เจ็ด นะครับ งวดที่แล้วเนาะ ก็เข้าไปที่เลขเจ็ดนะครับ เข้าไปที่เลขเจ็ด มาดูงวดที่จะถึงนี้กันเลยนะครับ งวดประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็สูตรนี้นะครับทำได้ นี่เลยนะครับ นี่ครับ ก็รอผลนะครับ รอผลนะครับ ก็ลงให้นะครับ นี้วันที่ยี่สิบสามนะครับ ลงให้ยี่สิบสามนะครับทับสิบเอ็ด ทับหกสิบแปดนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี เข้าใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเนาะ ส่วน เอฟ ซี เก่าก็ฝากช่วยดูโฆษณาแอดด้วยนะครับ ก็ท่านใดสนใจสมัครสมาชิกช่องก็กดเข้าไปได้นะครับที่หน้าช่องท่านใด จะสนับสนุนช่องก็มีหมวด Super Thanks อยู่ฝั่งขวามือนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ